สรุปอะไรยังไงกันวะสรุปชาบอกให้ฉันไว้แกบอกให้แก รอหมดเลยงั้นเหรอ
เออ
ไม่จริงอะ พวกแกทั้งคู่โกหกใช่ไหมชาเขาบอกให้ฉันรอแล้วจะไปบอกพวกแกสองคนให้รอเขาอีกทำไมเล่า
เรื่องจริงเว้ยแกนั่นแหละโกหกของฉันน่ะเรื่องจริงพวกแกนั่นแหละโกหก
ฉันนะพูดความจริงเว้ยไม่เชื่อฉันจะเล่าเรื่องของฉันให้ฟัง
ไหนว่ามา
เรื่องของฉันกับชามันเริ่มต้นในวันที่ฉันกำลังโดนแกล้งอยู่
<laughs> นี่ไอ้ลูกคนรวยฉันบอกแล้วไงบอกว่าแกมาโรงเรียนเนี่ยอย่างน้อยต้องมีแล้วนะ150เอามาจ่ายค่าคุ้มครองให้ฉันน่ะแต่วันนี้แกดันไม่จ่ายงั้นเหรอกล้ามากนะไอ้ลูกคนรวยใช่ครับลูกพี่ครับจัดการมันเลยไหมครับเราดึงกางเกงไหนมันไปประจานหน้าเสาธงแม่ลูกพี่
เออเอ้ย
ก็ดีนะ
นี่ ขอโทษนะครับขอโทษจริงๆนะคือวันนี้ฉันลืมเอากระเป๋าตังค์มาเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันให้300เลยทบต้นทบดอกไง
นี่ไอ้ลูกคนรวยมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะฉันบอกแกแล้วว่าแกต้องให้ฉันทุกวันเพราะว่าฉันน่ะก็ต้องใช้เงินกินคงกินข้าวกินน้ำทุกวันเหมือนกันแกลืมมาตังค์ให้ฉันแบบเนี้ยฉันก็อดดิ
แล้วทำไมต้องมาหลอกเอาเงินที่ฉันด้วยอ่ะ
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงกันหวะก็พ่อแม่แกมันรวยไม่ใช่หรอแกมันรวยนี่แกมันรวยอ่ะก็รู้จักแบ่งปันคนจนๆแบบพวกฉันหน่อยสิวะไปเก็บเงินไว้ทำไมนักหนาเล่าก็เอามาบริจาคให้คนแบบฉันบ้างเข้าใจบอ
มันเกี่ยวด้วยเหรอวะเนี่ยพ่อแม่ฉันก็ทำงานมาด้วยความยากลำบากทั้งนั้นน่ะ
เฮ้ยรวยแล้วยังจะเถียงอีกไม่มีน้ำใจเลยไอ้คนรวยเอ้ยจัดการมันเลยลูกน้อง
อย่านะอย่าขอร้องล่ะ
เฮ้ยนี่ทำอะไรกันอ่ะ ฉันจะฟ้องครูนะบอกให้
นี่ใครมันมาช่วยแล้ววะเนี่ยฮะอันน่า มีสุภาพสตรีแสนสวยมาช่วยด้วยเหรอวะเนี่ย
นี่พวกแกไปแกล้งอะไรเขาฮะ
นี่คนสวยก็ไม่มีหรอกนะไอ้หมอเนี่ยมันเป็นคนรวยไอ้พวกฉันสองคนอ่ะมันก็จนไงก็เลยอยากจะมาขอให้คนรวยแบบมันอ่ะช่วยเหลือคนจนๆแบบพวกฉันบ้างแบ่งเงินให้ทุกวันวันละนิดวันละหน่อยแค่นั้นเองจ้าไม่มีอะไรเลย
นี่แบมือขอเงินคนอื่นแบบเนี้ยไม่อายบ้างเหรอฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูดจาดีๆนะเว้ยเธอไม่เข้าใจเหรอไอ้นี่มันรวยมันมีเงินแล้วอ่ะมันก็แบ่งให้คนจนๆบ้างดิมีน้ำใจอ่ะรู้จักไหม
เขาจะมีเงินมันก็เรื่องของเขา เขาจะให้ใครหรือไม่ให้ใครอ่ะมันก็เรื่องของเขา มันไม่ได้ผิดสักหน่อย
เอ้ามันก็ต้องผิดดิมีเงินแล้วมันต้องรู้จักแบ่งปันกันหัดเอาไปช่วยเหลือคนจนบ้างไม่เข้าใจเหรอ
ฉันก็ช่วยนะทุกอาทิตย์ฉันก็ไปทำบุญไหว้พระเจอคนขอทานฉันก็ให้ตลอดอ่ะ
เฮ้ยแค่นั้นไม่พอหรอกเว้ย แค่เงินวันละ150เนี่ยจะตายเหรอฮะ
แกนั่นแหละทำอะไรไม่เป็นสักวันอ่ะอดตายแน่
นี่น้องคนสวยพี่ว่าน้องอ่ะไปไกลๆดีกว่านะอย่ามายุ่งเลยถ้าไม่อยากเจ็บตัวคนที่มันมีแล้วอ่ะน้องไม่ต้องไปสนใจหรอกนะแค่เนี้ยเศษเงินมันให้เงินพี่มันก็ได้บุญดีจะตาย
ถ้าเขาอยากจะได้บุญอ่ะเขาก็จะไปทำเองไม่ใช่ว่าแกมาบังคับเขาให้ทำบุญช่วยเหลือคนแบบนี้
เฮ้ยนี่เธอสรุปอยากเจ็บตัวมากใช่ไหม
แกก็ลองทำอะไรฉันหรือว่าทำอะไรเขาดูสิฉันอัดคลิปไว้หมดแล้วคลิปเนี่ยฉันให้ผอ.แน่
เออนี่ใหญ่บ้านี่
เอาไงจะไปหรือว่าจะให้เรื่องเนี้ยถึงผอ.
อืม
ช้าโคตรเท่เลยนะเขาคอยดูแลฉันเสมอมาไม่ใช่แค่เรื่องที่ฉันโดนแกล้งบ่อยๆในเรื่องช่วยฉันทำการบ้านช่วยฉันติวหนังสือหลังจากวันนั้นมาฉันกับชาเราก็เป็นเพื่อนสนิทกันมาตลอดเลยอ่ะ
และไหนวะชาบอกให้แกรอตอนไหนวะ ใช่
นี่แค่เริ่มเรื่องเว้ยมาหลังจากนั้นต่างหากวันนั้นน่ะเป็นวันเกิดของชาฉันก็เลยซื้อเค้กไปเซอร์ไพรส์เธออะ
เฮ้ย
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday นะชา
เฮ้ยขอบใจมากเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอกนะก็เป็นเพื่อนกันนี่เล็กน้อย
นี่รู้ไหมพ่อกับแม่ฉันอะตั้งแต่ฉันอายุ10 ขวบอะพ่อกับแม่ก็ไม่เคยจัดงานวันเกิดหรือว่าซื้อเค้กให้ฉันเลยอะขอบใจมากเลยนะที่เซอร์ไพรส์วันเกิดฉันอะฉันรู้สึกดีมากเลย
เออไม่เป็นไรหรอกนะแค่นี้มันยังเล็กน้อยอ่ะสำหรับที่ชาดีกับฉัน
<laughs>
เออชา ฉันรู้นะว่าเราเป็นเพื่อนกันแต่ฉันมีอะไรอยากจะบอกชา
เอออะไรเหรอ
คือว่าที่จริงแล้วฉันชอบเธอนะ
เออชอบฉันงั้นเหรอ
ใช่คือฉันไม่อยากเป็นเพื่อนอีกแล้วอ่ะอยากจะขอโอกาสชาให้ฉันได้เป็นฝ่ายดูแลเธอบ้างได้ไหม
เออ
หรือว่าชาไม่ได้ชอบฉัน ฉันยังดีไม่พอสำหรับชางั้นหรอ
ไม่ใช่นะไม่ใช่ว่าไม่ชอบแต่ว่าตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมอ่ะ
เออ
เออเลิกช่วยรอก่อนได้ไหมคือว่าฉันยังไม่พร้อมอ่ะ
เออ <laughs> ได้ดิชาให้นานแค่ไหนฉันก็รอเธอได้นะ
เออจะรอฉันจริงๆเหรอ
อืมฉันจะรอเธอนะชานั่นแหละ ชาเขายังบอกให้ฉันรอและฉันก็รอ รอเธอมาตลอด
ฮะก็ถ้ามันเป็นแบบนั้น เธอก็คงจะยอมเป็นแฟนกับแกไปนานแล้วมั้งนี่มันก็ผ่านตั้งหลายปีแล้วนี่
มันก็เป็นเพราะว่าหลังจากที่ฉันจบม.6 ฉันต้องมาเรียนต่อต่างประเทศยังไงเล่าเลยทำให้ฉันอ่ะต้องรอนานมากขึ้น
แกไปต่างประเทศนะเหรอ
ใช่วันนั้นน่ะ มันเจ็บปวดมากเลยนะ
โอ๊ยนี่เลิกร้องไห้เถอะนะ
ก็ฉันไม่อยากไปนี่แต่พ่อกับแม่ฉันบังคับให้ฉันไปเรียนต่อที่นู่นน่ะ
โอ้ไม่เป็นไรนะเพื่ออนาคตของนายไงไปที่นู่นน่ะดีแล้ว
แต่ว่าฉันก็ยังไม่ได้คุยกับชาไม่ได้เจอชาดิ
นี่ไม่เอาน่านี่มันยุคไหนแล้วเราก็ขอเฟซคอไลน์คุยกันก็ได้
<laughs> ถ้าอย่างนั้นก่อนฉันไปเธอตกลงเป็นแฟนฉันเลยได้ไหม
ทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ
หาฉันกลัวนี่กลัวว่าเธอเจอผู้ชายอื่นระหว่างที่ฉันไปเรียนน่ะ
โอ้ยก็ทักมาคุยกับฉันบ่อยๆสิ
ก็กลัวอยู่ดีอ่ะฉันยังเป็นแค่เพื่อนเธอนี่นะตกลงเป็นแฟนกับฉันนะ
นี่ก็บอกแล้วไง รอฉันหน่อยนะ ไหนนายบอกว่านายรอได้ไม่ใช่หรอ
เออ อืมฉันรอได้ฉันเข้าใจแล้วเธอเองก็รอฉันนะเรียนจบ4 ปีฉันจะรีบมาหาเธอ
อืม
ถ้าอย่างนั้น ไปก่อนนะ my love
บ๊ายบายนะ
และวันนี้ล่ะ ฉันกลับมาแล้วฉันจะไม่มีทางปล่อยให้จ๋าไปเป็นของใครฉันจะไม่มีวันยอมให้เวลาที่ฉันรอเธอมันต้องเสียเปล่าแน่